สวัสดีครับ นี่ฮะ ดูสภาพหลังจากที่พายุลมกระหน่ำครับ ฝุ่นเครอะไปหมดเลยครับผมเนาะ ติดเครื่องดื่มแล้วก็ติดฝุ่นกลบไอตัวน้ำดื่มของพวกเราครับเนาะ นี่ฮะ คงยังไม่กวาดครับ ได้เป็นพรุ่งนี้เช้าถึงจะได้ทำความสะอาดครับผม วันนี้วันที่ 7 มีนาคมครับ พวกเราจะมาอัปเดตยอดขายของวันนี้ครับผม กับร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรธรการค้าครับ กับร้านพวกเราครับวันนี้ หลังจากที่พายุฝนสงบลงไปแล้วฮะ พายุลมสงบลงไปเนาะ เนี่ย ร้านพวกเรา ป้ายยังอยู่ครับ ออกมาดูป้ายครับ ป้ายยังอยู่ครับเนาะ บรรยากาศด้านนอกของพวกเราครับเนาะ ตอนนี้ก็คือเงียบไปแล้วครับผม เพราะว่าพายุเพิ่งเข้ามาหมาดๆ เมื่อกี้เนาะ รถราหายหมดเลย ผู้คนก็เงียบกริบเลยครับ จะมาอัปเดตยอดขายของวันนี้ครับพวกเราครับว่าได้ที่เท่าไหร่กันครับ เมื่อวานพวกเราทำยอดไปถึง 16,000 กว่าบาทครับเนาะ เมื่อวานครับได้ 16,000 กว่าบาท แต่วันนี้ยังไม่รู้ว่ายอดสักเท่าไหร่กัน เพราะว่าช่วงพายุเข้ามาได้แค่ 6,000 กว่าบาทครับ ยังไม่รู้ว่ายอดตอนปิดร้านจะสักเท่าไหร่กันครับเนาะ เราจะคุยคอนเทนต์อะไรครับเนาะ เมื่อกี้มี FC ถามเข้ามาเรื่องของยอดปันผลภายในทำงาน 1 เดือน หรือตั้งแต่เราเปิดขายมา พวกเราขายมาตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาเนาะ ขายอยู่ประมาณ 20 กว่าวันครับ น่าจะตัดยอดสิ้นเดือนไปแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าพวกเราจะได้ยอดหรือปันผลเท่าไหร่กันครับ ยอดขายแล้วก็ปันผลเท่าไหร่ อ่ะ จี้ เอ้ย จิ๊บ ยอดที่ปันผลเท่าไหร่ ไม่ได้มายัง ปันผลนะ เท่าไหร่ อ่ะ เมื่อกี้มี FC ถามมาครับ พวกเราก็จะได้มีเรื่องตอบแล้วครับผม ยอดปันผลที่ได้รับ เงินจะเข้าวันไหน
ใช่ ที่เข้าเมื่อเช้า ฮะ เช้าเงินโอนเข้า 31,000 นี่ ใช่ไหม ใช่ ทำเงินอะไร
โอ้ นะ จิ๊บมา เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆ ได้ชมกันครับเนาะ อัปเดตครับ ยอดของเราขายมากี่วัน จิ๊บอ่านด้วย มองไม่เห็นเนาะ เอาอ่านให้หน่อย จากวันที่ 3 เดือน 3 ไม่ใช่ยอดทั้งหมดกี่บาท ส่วนแบ่งกำไร
ยอดทั้งหมด 359,880
ปริ้นออกมาดิ ปริ้นออกมาจะได้อ่านทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันครับเมื่อกี้คอมเมนต์เข้ามาแล้วเนาะเราได้มียอดเข้ามาแล้วฮะเดี๋ยวจะให้น้องปริ้นออกมาก่อนเนาะจะได้มาอ่านให้เห็นภาพชัดๆครับ
ไม่มีเหลือลูก เดี๋ยวไปเอาตังค์จากเกวะ
ไม่รู้ว่าเงินอะไรเข้าครับนึกว่าเขาโอนมาผิดครับ
ไม่นึกว่าเงินคนทำงานเนาะ
มา ได้แล้วครับขออนุญาตครับเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องของเนี่ยรายงานสรุปส่วนแบ่งของ partner ครับนะของบริษัททีวีตะวันแดงครับมองไม่เห็นเลยทีนี้ทีวีตะวันแดงครับเลขประจำตัวพี่เสือภาษีครับผมร้านขายของพวกเราประจำเดือนที่ 2/2022 ครับวันที่ 3 เดือน 3 2022 ครับรอบวันที่ 1/2 2002 ครับผมส่วนแบ่งจากรายได้ของ partner ครับ 31,224 บาทครับโอ้เดี๋ยวดูใหม่ครับขายกี่เดือนอ่านเสียงไม่ค่อยดี
ขายไม่ถึงเดือน
อ่านดูได้ดูไม่ถึงเดือนแต่ต้องให้ FC เราได้รู้ว่าเราขายตั้งแต่วันไหนยอดขาย
ตั้งแต่วันที่ 3
จะถึงวันที่ไหนนี่
ถึงสิ้นเดือนพอดี
จากวันที่
วันที่3เดือน2ถึงวันที่28
ลบดิกี่วัน
ที่3
ลบ28
28ลบออกไป
ก็ลบเลยอ่ะเครื่องคิดเลขมีอ่ะ
ก็เหลือ25 25วัน
เครื่องคิดเลขมีป่ะลบที่28ลบ20ลบ3
25ก็25
เราขายอยู่25วันครับผมกับยอดสินค้ายอดขายสินค้าอยู่ที่ 359,880 บาทค่าซื้อสินค้า 322,452 บาทเงินชดเชยส่งเสริมการขายหมายถึง
คูปอง
8,072 บาทกำไรจากการขายครับขออภัยเสียงไม่ค่อยดีเลยนะ <coughs> เอาใหม่ครับกำไรจากยอดการขายครับผมอยู่ที่ 45,500 บาทครับค่าตอบแทนของ TD คือค่าตอบแทนหมายถึงส่วนต่างที่เขาหักจากยอดกำไรพวกเรานะครับผมเนาะ 6,923 บาทครับกำไรจากการขายหักหลังหักจากหลังหักค่าตอบแทนของ TD
38,576 บาท มีค่าใช้จ่ายครับผม โอ้ ไม่ใช่ว่าเราจะได้เลยนะครับผม รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆ ครับ หมายถึงพวกประเภทเงินที่โอนขาด 0 บาท อุปกรณ์ที่ขายภายในร้าน 6,192 บาท นี่หมายถึงอะไร
ถุง
หมายถึงถุงเนาะ แต่เราเหลือเยอะไม่ใช่หรอ หักกลับไปก่อนนะครับ หักเราไปกินก่อนแล้ว ค่าใช้จ่ายอื่นๆ 918 บาทครับเนาะ รวมรายได้อื่นๆ ไม่มีครับ เงินที่โอนเกินมาไม่มีฮะ เงินรางวัลไม่มีฮะ รายได้อื่นก็ไม่มี ค่าแบ่งเปอร์เซ็นต์ของพาร์ทเนอร์ครับผม โอ้ ได้แค่ 31,466 บาทครับ วันนี้วันที่ 7 ครับ เงินเข้าวันที่ 7 นะครับผม ของทุกเดือนน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ ยอดขายพวกเราก็ถือว่าไม่เยอะครับ หักจาก 25 วันเนี่ยได้แค่ 359,000 ครับผม 395,880 บาทครับ เอาเน้นๆ เลยเนาะ กำไรอยู่ที่ 45,000 45,000 นี่ลบค่าตอบแทน TDR ลบหารนี่ มันกี่เปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนๆ เขาดูกัน เผื่อท่านใดที่ 45500 ลบ 12 เปอร์เซ็นต์ 71 ไม่ใช่ 6923 อ๋อ 12 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ 12 เปอร์เซ็นต์กว่าๆ ครับ เป็นรายได้ที่ทางถูกดีเขาหักไหม เขาจะหักไป 15 เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่บอก
บางตัวถึง 15 บางตัวก็ไม่ถึง
อ๋อ บางตัวถึง 15 พวกเราก็บาง คือเหล้าเบียร์มันกำไรน้อย ก็หักไปน้อยเหมือนกันครับเนาะ ยอดกำไรอยู่ที่ 45,500 ครับผม หักสุทธิของถูกดี หรือว่าหักค่าตอบแทนของ TD ฮะ 15 เปอร์เซ็นต์เนาะ สมมุติว่าเราขายได้ 100,000 บาทกำไรสุทธิครับเนาะ ผมมองว่าเขาก็หักไปที่ 15,000 ใช่ไหมครับ เราจะเหลืออยู่ที่ 85,000 ต่อเดือนถ้าเราขายได้นะครับผม แต่นี่พวกเราขายได้แค่ 359,880 บาทครับผม กำไรเราได้ 45,500 เพื่อนๆ ลองคิดดูแล้วกันนะครับเนาะว่า ยอดที่หักไป 6923 แล้วก็จะมี อะไรนี่
ผู้จ่าย
อ๋อมันมีครับผมเนาะพวกเรามันมีจริงๆยอดเราได้อยู่ที่38576อันนี้คือยอดกำไรยอดที่เราจะได้คืนครับที่หลังจากที่หักเปอร์เซ็นต์ของ TD ไปแล้วแต่ว่ามันจะมีส่วนต่างที่คือเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในร้านหมายถึง ถุงอะไรถึง 6,000 หรือมีอย่างอื่นด้วย
ถุงนี่แหละถุงมันแค่นี้ให้เขาเลยให้ค่าถุง
ของเรายังเหลือเยอะไหม
รอบแรกหมดไปแล้ว 4,000 อันนี้รอบสองอีก 2,000 แต่เขาหักออกไปแล้ว
อ๋อ แสดงว่าแต่ถุงเรายังเหลือ มีอุปกรณ์ที่เป็นเรื่องของกระดาษ
หนูเบา
เรื่องของถุงครับกระดาษที่เป็นกระดาษปริ้นเรื่องของถุงนี้ฮะผมประมาณนี้นะครับที่เราโดนหักไปครับเนาะ คุ้มหรือเปล่าครับเพื่อนๆมาดูกันครับว่ากำไรพวกเราจะคุ้มหรือเปล่ากับยอดขายโดยเฉลี่ยดีกว่ามาหักมาดิ31เอาอย่างนี้เลยดีกว่าชัวร์ๆ 31224 หาร 25
1,248
1,248 บาทครับให้ผมฟันธงให้ฟังไหมครับขาดทุนครับผม 1,228 บาทนี่คือว่าขาดทุนครับเพราะว่าหนึ่งเรามีค่าไฟ ค่าพนักงาน ถ้าบวกค่าเช่าร้านก็จบครับผมเนี่ยฮะมีหลายอย่างครับที่ไปไม่ได้เพราะว่ายอดเราน้อยฮะนี่ฮะ เอาตรงๆครับตอนนี้เฉพาะค่าที่เป็นค่า จ้างพนักงานก็ขาดทุนไปแล้วครับผมค่าไฟไม่ต้องห่วงครับเรื่องแล้วยังมีค่าภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยใช่ไหมครับ ค่าภาษียังไม่ได้ไปจ่ายเลยจะเอาเงินตรงไหนไปจ่ายทีนี้ขายข้าวสารไปจ่ายหรือเปล่านี่ฮะเป็นอย่างนี้ครับผมเนาะ เอาเรามองเห็นตั้งแต่เริ่มต้นเราต้องหักเงินพนักงานนะครับลดค่าแรงพนักงาน <laughs> จีจี้หัวเราะฮาเลยครับ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังครับผมเป็นเรื่องที่เราสรุปรายได้นี่ฮะของ partner กันเอาจริงๆนะเราไม่ซีเรียสครับเพราะว่ายอดเราขายไม่ได้จริงๆเนี่ยให้เพื่อนๆก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาเป็น partner ของถูกดีมาตรฐานครับมาชมช่องผมนี่เห็นทุกประเด็นครับเห็นชัดๆชี้แจงกันแบบจะๆไม่มีการอวยครับผมเนาะ เห็นว่าคนจะเหยียบกันตายในการซื้อแต่ทำไมกำไรถึงเหลือน้อยขนาดนี้เนาะ บางคนมองว่าเมื่อวานเพื่อนถามครับได้บ่ได้บ่ครับน่าจะได้กำไรเยอะครับผมก็บอกว่าได้อยู่ <laughs> ได้อยู่หมายถึงว่าได้อยู่แต่ไม่รู้จะได้กำไรเยอะหรือเปล่าหรือว่าเสมอตัว แต่เดือนนี้ครับขอฟันธงครับ ไม่ใช่หมอลักษณ์นะครับผมฟันธงครับขาดทุนครับ เพราะหนึ่งครับค่าลงสินค้า ค่าจ้างพนักงานมาลงจัดเตรียมสินค้า เอาเข้าไปมันตกไป 5-6 หมื่นนะครับ ส่วนที่เป็นค่าจ้างเนาะ แต่พวกเรารายได้มาแค่ 31,224 บาทจุด 49 สตางค์ จะรอดหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นแบบนี้ครับผมเนาะเนี่ยฮะ ก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูเมื่อกี้ก็นี่ฮะได้เห็นแล้วครับว่าเราให้ตอบแล้วครับ เราจะทำคลิปให้ดูแล้วครับเนาะ อ่ะยาวไปแล้วครับผม จะขอสรุปยอดวันนี้แล้วกันมา สรุปยอดการขายวันนี้ครับ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยครับ <laughs> จีจีต้องลดค่าแรงตัวเองนะครับ จิบจิบ ทำซะเมื่อยมือ วันนี้ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ เดือนหน้าจะเป็นยังไงครับผม วันนี้วันที่ 7 เดือน 3 2022 ครับ ยอดขายอยู่ที่ 9,710 บาทครับผม โอ้ ถือว่ายากครับผมอย่างนี้ถือว่ายากครับนะ ก็ต้องมาดูเดือนมีนากันครับว่าผมจะสรุปยอดให้ดูครับ ว่าพวกเราจะได้ยอดและกำไรเท่าไหร่ปันผลจาก เป็นจากถูกดีให้เราเท่าไหร่กันครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ อย่าว่ากันครับบางทีบางร้านเขาก็ได้กำไรเป็นแสนครับ ของเราได้น้อยแล้วก็ว่าตามน้อยครับไม่เป็นไรเนาะก็ให้กำลังใจทุกท่านแล้วก็คนที่ตัดสินใจเขาทำร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ ถ้าเป็นผม ผมบอกว่าถ้าเราเช่าร้านหรือเราไม่ได้ขายเองอยู่ยากครับเนาะถ้ายอดขายไม่ดีจริงๆเนาะแต่สำหรับ ครอบครัวของพวกเราตรงนี้ครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายครับขอให้ลูกหลานหรือพนักงานเราได้ขาย เราได้อยู่ด้วยกันตรงนี้ ผมว่าอาจจะดีขึ้นเรื่อยๆครับในอนาคตเนาะอันนี้พูดกันในแง่ที่ดีแง่ดีๆครับ แต่รู้สึกหมดกำลังใจไปนิดนึงครับผมอุตส่าห์ครับผมเนาะ แต่อยากให้เพื่อนๆเข้ามาติดตามผมเยอะๆจะได้ให้คุยให้ฟังหรือเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจจะเข้ามาร่วมโครงการของถูกดีสถานเป็น partner ของถูกดีนะครับผมเนาะให้มาดู เรื่องนี้ก่อนค่อยตัดสินใจนะครับผมเนาะนี่ฮะ ถ้าเพื่อนๆบางคนได้ดูทุกคลิปเห็นร้านเรานะวุ่นวายกันไปหมดครับสนุกสนานครับ แต่ผลกำไร 25 วัน เราได้แค่ 30,000 ครับ 30,000 ยังไม่ทำอะไรเลยครับ <laughs> หมดเกลี้ยงครับผม ถือว่าขาดทุนครับตัวนี้ไม่เป็นไรครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานธีรทรการค้า คลิปนี้ก็อยู่แบบเงาๆแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ